สรยุทธตอบแล้วทำไมรายการปลิว หลังจากที่รายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ที่ดำเนินรายการโดยสรยุทธสุทัศนจินดา คู่กับไบร์ทพิชยทัน และรายการโดนตัดจบไปในวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมานั้น ผ่านไป 1 วันเต็มๆ กว่าคุณสรยุทธจะเฉลยว่าเพราะเหตุใดรายการถึงปลิวในขณะที่ถ่ายทอดสด โดยคุณสรยุทธได้เผยในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอในวันถัดไปคือ วันที่ 25 พฤษภาคม 2566 โดยชี้มือถามทีมงานว่ารู้หรือยังว่าเพราะอะไรรายการถึงปลิว จากนั้นรายการก็บอกว่าเพราะจอห์น เลนอน คุณสรยุทธเลยถามต่อว่าเพลง Imagine เหรอ เพราะเพลงนี้ถูกเอามาอ้างอิงในเฟคนิวที่เล่าไปในเหตุการณ์วันเกิดเหตุ ว่าเป็นการจัดระเบียบ One World Order เพลงนี้เป็นเพลงเพื่อสันติภาพ โดยระหว่างอ่านข่าวรายการนี้เปิดเพลงนี้ไปด้วย จึงทำให้รายการโดนปิดไป เนื่องจากปัญหาลิขสิทธิ์เพลง คุณสรยุทธจึงกำชับทีมงานเรื่องเปิดเพลงประกอบต้องเปิดเบาๆ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ